ฟ้าดินเป็นพยานนะผมเงยหน้าผมไม่อายฟ้าก้มหน้าผมไม่อายดินนะ ไหว้ต่อหน้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ไม่ตั้งแต่น้องมันสอนธรรมมาตั้งแต่เกิดถึง
ไม่เคยรับเงินเรื่องนี้แม้แต่บาทเดียว
ขอย้ำอีกทีไม่เคยรับเงินแม้แต่สตางค์เดียว
มาและมาและมาและ
บอกมาโชว์กัน
เดี๋ยวให้ดู
โอ้ยมีถึงไหมป้าบัญชีเนี้ยไม่ถึงเห็นไหมไม่แค่นี้เอง ไม่ถึงไม่ถึงอาจารย์จะเปิดบัญชีใหม่
ส่วนจอนก็เข้าใจฉันมากขึ้นเอมิลี่พยายามทำงานของเธอให้ดีที่สุดเลยไม่แบบรบกวนฉัน
โอ้เนี่ยอาจารย์
อาจารย์
อุ้ยเจ็ดพันหมดตูดเลยนะอาจารย์เนี่ยทั้งเดือนเลยนะ
อาจารย์ไม่แกล้งไม่ไม่แกล้งไม่แกล้ง
อาจารย์
ฉันโอเคนะมีอะไรเหรอ
อุ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมดตูดเจ็ดพันเนี่ย อาจารย์นะคะ
แม่น้อง
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
บอกมาเลยแค่นั้นนะบอกมาเลย หมดตูดไปแล้วเจ็ดพัน
ฮะ
ขออาจารย์
โอ้ยคุ้มมากเลยนะเนี่ย คุ้มมากเลยอาจารย์
อาจารย์
พี่เรียนก็คุ้มสุด
โอ้ย
ๆดีดีกว่าเป็นปุ๋ยเลยนะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าลูกอาจารย์นี่เป็นปุ๋ยเลยนะอาจจะเป็นปุ๋ยไปด้วย เย้
สีทองเหรออาจารย์
สีทองสีทอง
ว่าอาจารย์สีทอง
เสกจากขี้ใช่ไหมอาจารย์
ถามอะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม
ถามอะไรอะพี่โอ
เจ็ดพันใช้
เจ็ดเจ็ดพันใช้ให้คุ้มแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
เอาไม่ให้ถามแล้ว
อ๋อเพราะว่ามันแพงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เดินไปหากู้ที่ไหน
แม่ก็ไม่ได้ห้ามลูก และไม่โอนเงินคืนเขาอีกซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าเงินเขาไม่เหลือแล้ว อันนี้อ้อไม่ได้ว่าจะด่าแอดมินอย่างเดียวว่าโง่นะ แต่ คนเป็นแม่ก็ไม่รู้จักคืนเงินให้เขาแล้วก็ไม่รู้จักห้ามลูก ตอนแรกจะให้สองพันเติมเกมไง เอาโทรศัพท์เขาไปกดเองเจ็ดพันหมดตูด แม่ก็ไม่ได้ห้ามเลย ว่าอย่าไปเอาของเขา สอนให้ลูกปล้นคนอื่นแบบนี้เหรอ ดีใจออกไหมคะ หน้านี่เสียเลยค่ะ พอเขาบอกว่าเขาจะให้เป็นลูกสีทองลูกพญานาคสีทองโอ้ยกราบ แล้วยังพูดอีกเสกมาจากขี้ไหมคะ ภูมิใจตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขอลงก่อนนะ ขอลงในต่อต่อนิดนึง แป๊บหนึ่งนะคะ กลัวทุกคนไม่ได้เห็น เติมเกม ส่ำๆ
บอกเบอร์โทรค่ะเร็ว
นกอยู่ในห้องน้ำอ่ะ โอเคโอเค
ฉันกลัวว่าจอห์นเขาจะโกรธฉันมากแต่เขากลับไม่โกรธอะไรเลย
เดี๋ยวลงให้หมดละค่ะ ทุกแอป
โอ้ยมีถึงไหมป่ะบัญชีเนี้ยไม่ถึงเห็นไหมมีแค่นี้เอง ไม่ถึงไม่ถึงอาจารย์เดี๋ยวเปิดบัญชีก่อน
ส่วนจอห์นก็เข้าใจฉันมากขึ้นเอมิลี่พยายามทำงานของเธอให้ดีที่สุดเลย
แบบนี้เขาเรียกว่าพฤติกรรมอะไร
โอ้โหอาจารย์น่าสงสารมากเลย
อุ้ยเจ็ดพันหมดตูดเลยนะอาจารย์เนี่ยทั้งเดือนเลยนะ
อาจารย์ไม่แกล้งไม่ไม่แกล้งไม่ไม่
แม่ไม่ห้ามและไม่โอนคืนเขาด้วย
อุ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมดตูดเจ็ดพันเนี่ย อาจารย์นะ แม่น้องค่ะสาธุค่ะ โอนบอกมาเลยคณะนาบอกมาเลย หมดตูดไปแล้วเจ็ดพัน
สีทองคือลูก
เอาจริงเหรออาจารย์
โอ้โหคุ้มมากเลยนะเนี่ย คุ้มมากเลยอาจารย์
ลงกันนะ TikTok
มากูอยากคนสวย
คลิปนี้ดูแล้วรู้แล้ว คลิปนี้ดูแล้ว รู้สึกอะไรบ้าง รู้สึกอย่างไรบ้าง คลิปนี้ดูแล้ว รู้อะไรบ้างดีกว่าในคลิปนี้ หลักฐานชัดๆนะ เพราะอ้อเคยพูดเรื่องนี้ ช่วงก่อน รอบที่สองที่เราเปิดที่มีแอดมินที่อยู่ก่อนมาพูดแม่บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง และแม่จะไปแจ้งความจับแอดมินเพลิน แม่คิดดีๆนะคะ หลักฐานเยอะมาก ไปปรื๊ดลงแล้วค่ะ จะไปฟ้องศาลอีกไหม คนที่โดนไปเจ็ดพันก็คือแอดมินเดือนนะคะ ที่ไม่สนใจลูกผัวและไปดูแลลูกชาวบ้าน น่าสมเพชนะ เงินเจ็ดพันของเธอเนี่ยเอาไปให้ลูกตัวเองเนี่ย ทำอะไรได้เยอะเลยค่ะ ตัวเองภูมิใจที่ได้เป็นขี้ของพญานาค ลูกสีทอง ต่อต่อช่องหลักอ้อค่ะ ช่องหลักค่ะ ต้นอ้อเป็นหนึ่ง ได้เป็นลูกเลยค่ะ คุ้มมาก ไอคนอยู่ข้างๆอัดวิดีโอก็คุ้มมากเลยนะเนี่ย คุ้มมากเลยนะ คุ้มเหรอ แปลว่า เด็กไม่ได้มีอภินิหารอะไร ใช้เงินซื้อ ว่างั้นใครจ่ายเงินใครได้เงิน ได้เงินจากใครเยอะ ก็ได้เป็นลูกเป็นหลานพญานาคสีทอง งั้นเหรอ แค่ให้เงินไปก็เป็นลูกว่างั้น จากเป็นน้องอยู่ดีๆ เปลี่ยนชื่อแก๊งดีกว่าไหมคะ คนนี้ที่ทำเพจอวตารไงคะ อ่ะ เข้าไปดูได้ที่ TikTok ช่องหลักต้นอ้อเป็นหนึ่งเลยค่ะ ลงไปแล้ว ยังไม่ขึ้นฟีดเท่าไหร่อ่ะ คนเริ่มเข้าไปคอมเมนต์แล้ว
โอ้ยมีถึงไม่เปิดบัญชีนะไม่ถึงนะไม่ใช่เอง ไม่ถึงไม่ถึงอาจารย์จะเปิดบัญชีใหม่
ให้ดูใครมาไม่ทัน
โอ้ยจะทำมาตลอดเลยนะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งแต่แม่ไม่โอนคืนเขาจ้า
โอ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมดตูดเจ็บขาเนี่ย อาจารย์นะ แม่น้องค่ะสาธุค่ะ โอนบอกมาเลยแค่นั้นนะบอกมาเลย หมดตูดไปแล้วเจ็ดพัน
ฮะ
อาจารย์
โอ้ยคุ้มมากเลยนะเนี่ย คุ้มมากเลยอาจารย์
อาจารย์เขาไม่รู้ จริงอ่ะ
ที่เรียนก็คุ้มสุดๆ
เราอะคุ้มเขาไม่คุ้ม ไว้กอดโอ้ย
ดีดีกว่าเป็นปุ๋ยนะอาจารย์บอกว่าลูกอาจารย์เป็นปุ๋ยนะ เป็นปุ๋ยไปด้วย เย้ สีทองสีทอง
สีทอง
ถามอะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม
ถามอะไรอะพี่โอ
เจ็ดเจ็ดพันใช้ให้คุ้มแล้ว
เสกจากขี้ใช่ไหมคะ เป็นรูปพญานาคสีทอง ภูมิใจเนาะให้เงินเขาเจ็ดพันแล้วให้เขาเสกจากขี้ โอ้โห ใช้เงินซื้อตำแหน่งนะ น่าสงสารคนเหล่านี้นะคะ ที่ น้องเขาบอกว่ามีเงินครบหนึ่งแสนแล้ว ก็นี่ไง ไปเอามาจากคนนั้นคนนี้ไงคะ แอดมินเดือนเธอไม่สงสารลูกเธอเลยเหรอ เงินตั้งเจ็ดพันเนี่ย เอาพาลูกไปหาหมอรักษาตัวหรือเก็บไว้ซื้อของใส่ค่าเทอมให้ลูกดีกว่าที่จะเอาไปให้ลูกชาวบ้านเขาแบบนี้ ที่มโนว่าเป็นเทพอยู่แบบนี้ ไม่รับเงินสดค่ะแต่กดเองเลย กดโอนเอง นักเลงพอ ผัวเดือนเขาไม่ออกมาแฉหรอกค่ะ เขาเป็นห่วงความรู้สึกลูก แต่คนเป็นแม่เนี่ย เห็นไหม รูปเธอก็ว่อนเต็มโซเชียลแล้วอ่ะ แล้วลูกเธอต้องไปโรงเรียนน่ะ เขาจะรู้สึกยังไง คลิปนี้ยังไม่มีใครได้นะคะ เพราะเพิ่งได้มา ก็คงไม่ได้ไปสร้างคลิปเองหรอกค่ะ คลิปนี้ตัวจริงไม่ใช่นักแสดงแทน ไม่มีนักแสดงแทน ไม่มีตัวประกอบ บ่มี stand-in ค่ะ ของแท้ เล่นเอง เขาเล่นเอง อ้อไม่ได้ชี้ให้ว่าเขาจะตบทรัพย์หรือไม่ตบทรัพย์ อ้อชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมของเขา ครอบครัวเขา พฤติกรรมของพ่อแม่ที่สอนให้ลูกเป็นแบบนี้ ถึงแอดมินเดือนจะไม่ร้องทุกข์กล่าวโทษจะไม่แจ้งความเพราะเขาเต็มใจให้แต่พฤติกรรมของเขาที่ทำแบบนี้ เดี๋ยวตำรวจก็คงโยงได้เองแหละค่ะ แล้วแม่เองก็ไม่ได้คิดจะเอาเงินคืนเขา อ้อส่งให้พม.แล้วค่ะ คิดว่าคลิปเหล่านี้อ่ะ คลิปเหล่านี้ไม่เคยออกสื่อนะคะ เป็นคลิปที่เขามีในกลุ่มลับของเขา ไม่เคยออกสื่อค่ะ แต่อ้อได้มา อ้อไปแอบอยู่วังบาดาลมาอ้อก็เลยได้มา ฉันมีคาถามีเวทมนต์แล้วฉันก็เสกตัวเองเข้าไป ญาติพี่น้องเขาก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละค่ะทำด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ นางองครักษ์พิทักษ์ธรรมน่ะเหรอ เดี๋ยวก็รู้ ตอนนี้แอดมินมันเหลือไม่กี่คนหรอกแอดมินหลักๆเหลือไม่กี่คนหรอกแล้วตำรวจก็ทราบแล้วว่าตัวไหนเป็นตัวการนะคะใครเป็นคนบงการ ใครเป็นคนดำเนินเรื่อง เป็นคนสร้างพล็อตเรื่องรู้หมดแล้วค่ะ คือวันที่วันที่ไปแจ้งความอ๋อไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ไม่ทราบว่าเขาไปหรือเปล่า วันที่หนึ่งเดี๋ยวอ้อจะไลฟ์ค่ะไลฟ์ช่องเดิมค่ะ ตอนนี้ช่องเดิมมันโดนบินมันบินอยู่วันที่ยี่สิบสองถึงไลฟ์ได้ ถิ่นเขาแล้วคิดว่าแล้วคิดว่าคนถิ่นเขาจะเอาเขาเหรอ มันไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่สุราษฎร์แล้วไปอ้อจะต้องกลัวเขานะคนสุราษฎร์ก็ไม่ได้เอาเขานะคะ ช่องเดิมไปที่ช่องต้นอ้อเป็นหนึ่งธรรมดาเลยค่ะ ไปถิ่นเขาแล้วคิดว่าเขาจะทำอะไรอ้อได้เหรอคะ อย่าลืมว่าคนสุราษฎร์ก็ไม่ได้เอาพวกเชื่อมจิตนะ มันไม่มาหรอกมันให้ศาลไปเอ้ยมันให้มันให้ทนายความไป ญาติของเขาพี่สาวนะคะที่เป็นแม่ชีก็อยู่เบื้องหลังด้วยกันนะคะ โอ้คนไปเป็นเพื่อนอ้อเยอะค่ะเฉพาะทีมงานอ้อก็สิบคนแล้วค่ะ ยังไม่รวมคนอื่นๆอีก ที่ไปจากที่นี่นะคะแต่ว่าที่สุราษฎร์ก็มี เอฟ ซี พี่หนุ่มก็เยอะค่ะ สีผมสวยขอบคุณค่ะเพิ่งย้อมเมื่อวานย้อมเองด้วย อ้ออ้อเดินทางวันที่สามสิบค่ะ พร้อมคณะ น่าจะครึ่งลำแล้วมั้ง ไปจากกรุงเทพนี่ก็น่าจะครึ่งลำแล้วไปเจอกันที่สนามบิน แล้วก็อยู่ที่สุราษฎร์อีกนะคะที่จะมี เอฟ ซี ไปรอ ไม่เหนื่อยค่ะเจอพรุ่งนี้ไม่เหนื่อย สนุกดี นกแสกต้องเจอต้นอ้อค่ะ มันจะได้สูสีกันหน่อยปากอะ คนที่โดนไปเจ็ดพันก็คือแอดมินเดือนนะคะ ที่ไม่สนใจลูกผัวและไปดูแลลูกชาวบ้าน น่าสมเพชนะ เงินเจ็ดพันของเธอเนี่ยเอาไปให้ลูกตัวเองเนี่ย ทำอะไรได้เยอะเลยค่ะ ได้เป็นลูกเลยค่ะ คุ้มมากไอคนอยู่ข้างๆอัดวิดีโอก็คุ้มมากเลยนะเนี่ยคุ้มมากเลยนะ คุ้มเหรอ แปลว่า เด็กไม่ได้มีอภินิหารอะไร ใช้เงินซื้อว่างั้นใครจ่ายเงินใครได้เงินที่สำคัญแม่ไม่ห้ามด้วย แม่บอกว่าได้ก็ดีใช่ค่ะพี่นกเลิศ แม่บอกว่าได้ก็ดี แอดมินเขาไปช่วยคุณน่ะเขาก็ไม่ได้เงินได้ทองจากคุณคุณยังให้ลูกตัวเองไปขูดเลือดขูดเนื้อเขาอีก อันนั้นก็หน้าเหวอทำอะไรไม่ได้ไง เออ ให้เด็กกดเอาเงินออกเงินตัวเองก็ไม่มีลูกตัวเองก็ป่วยแทนที่จะเอาเงินไว้รักษาลูกตัวเอง
ฟ้าดินเป็นพยานนะผมเงยหน้าผมไม่อายฟ้าก้มหน้าผมไม่อายดินนะ ไหว้ต่อหน้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ไม่ตั้งแต่น้องมันสอนทำมาตั้งแต่เกิดถึงนี้ไม่เคยรับแม้แต่สตางค์เดียวเลย
ไม่เคยรับเงินเรื่องนี้แม้แต่บาทเดียว
ขอย้ำอีกทีไม่เคยรับเงินแม้แต่สตางค์เดียว